ฉันไม่อยากจะนอน เข้าใจไหม กูไม่อยากจะนอนคนเดียว มีแต่กูแค่จะนอนคนเดียวเท่านั้นที่จะเข้าใจเรื่องนี้ กูอยากจะนอน เข้าใจไหม กูจะหลับตาลงไปในที่นอน